นี่มันตุ๊กตาทุงทุงทุงนี่นะใครเอาเขามาทิ้งเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่ามันกำลังดังในเมื่อไม่มีใครต้องการมันถ้าอย่างนั้นฉันขอแล้วกันนะไปอยู่กับฉันที่บ้านนะจ๊ะแม่คะอ้าวลูกกลับมาแล้วเหรอจ๊ะใช่ค่ะแม่นั่นตุ๊กตาอะไรอ่ะดูแปลกๆไม่เห็นน่ารักเลยตุ๊กตาทุงทุงทุงซะฮูค่ะแม่แล้วลูกไปเอามาแต่ไหนเนี่ยเอามาแต่กองขยะค่ะสงสัยมีคนเอามาทิ้งเอาไปทิ้งที่เดิมเถอะลูกแม่ว่ามันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะไม่ค่ะแม่หนูชอบตุ๊กตาตัวนี้หนูจะเก็บไว้หนูจะให้เขานอนกับหนูทุกคืนเลยเงินก็แล้วแต่ลูกจ้ะ มิวกี้พี่ขอเล่นตุ๊กตาทุงทุงทุงด้วยหน่อยสิไม่ น่าขอเล่นหน่อยก็บอกว่าไม่ไงเฮ้ยขอเล่นแป๊บเดียวเองทำไมต้องห่วงด้วยเนี่ยก็บอกว่าไม่ว่าไม่ไงเซาซีอยู่นั่นแหละมิวกี้ทำไมต้องตะคอกใส่พี่ด้วยเนี่ยพี่ตกใจหมดเลยกลับห้องเธอไปได้แล้วเราอย่ามากวนใจฉันอีกจ้า เป็นอะไรล่ะจ๊ะลูกทำไมหน้าตาดูกังวลจังก็น้องน่ะสิแม่ช่วงเนี้ยเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อารมณ์ร้ายมากเลยเหมือนไม่ใช่มิวกี้คนเดิมวันๆเอาแต่ขลุกตัวอยู่ในห้องเล่นตุ๊กตาทุงทุงทุงอะไรนั่นหนูว่ามันแปลกมากเลยนะแม่แม่ก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันตั้งแต่มีตุ๊กตาทุงทุงทุงนั่นน้องก็เอาแต่เก็บตัวเงียบไม่พูดไม่จาไม่ค่อยร่าเริงเหมือนเมื่อก่อนเราจะทำยังไงกันดีคะแม่แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะลูกฮะอะไรนะเธอจะให้ฉันทำอะไรหรอ
ฆ่ามัน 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 ฆ่าให้หมดทุกคน
ได้ฉันจะทำตามคำสั่งเธออย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาที่เราฝันไปเหรอเนี่ยทำไมเราฝันว่าไอ้ตุ๊กตาทุงทุงทุงจะฆ่าเรานะในฝันมันเหมือนจริงมากๆเลยแถมยังน่ากลัวมากด้วย อ้าวมิวกี้มาหาพี่ทำไมดึกดึกดื่นดื่นเนี่ย พี่ถามเธอทำไมเธอถึงไม่ตอบมาหาพี่ทำไมตอนดึกๆเนี่ยมาเอาชีวิตแกไงล่ะตายซะเถอะ นี่แน่ <laughs> ทุงทุงทุงฉันจัดการมันเรียบร้อยแล้วนะ
ดีมาก ทำดีเดี๋ยวมีรางวัล
เอะอะอะไรกันเนี่ยลูกฮะลูกทำไมไปนอนอยู่ตรงนั้นล่ะจ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มิวกี้นี่ลูกเป็นคนทำพี่เหรอหนูไม่ได้ทำไม่ใช่ลูกเราจะใครในห้องนี้มีแค่ลูกกับพี่อยู่กันสองคนนะทุงทุงทุงทำต่างหากฮะทุงทุงทุงทำเหรอเป็นไปไม่ได้มันเป็นตุ๊กตานะ
ฆ่ามัน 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 ฆ่าให้หมดทุกคน
ได้ฉันรับคำสั่งตายซะ นี่แน่
Tung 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 sahur.